สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามคลิปทางช่องของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดู ที่ สำหรับการแยกกบที่เป็นโรคนะครับ ออกมาไว้ต่างหาก นะครับ ในเมื่อที่เราสังเกตเห็นนะครับ กบในบ่อ จะมีอาการติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคหรือว่าป่วยนะครับ เราก็จะ แยกออกมากักไว้ต่างหากนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อระบาดไปมากกว่านี้นะครับ ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ เป็นกบที่เราแยกออกมานะครับ ซึ่งเราสังเกตเห็นนะครับ กบเหล่านี้มีอาการนะครับ ที่จะนะครับสุ่มเสี่ยงกับการเป็นโรคนะครับ อย่างเช่นที่เห็นในคลิปบ่อนี้นะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ กบที่มีอาการท้องบวมนะครับ ท้องบวม เนื่องจากสาเหตุอาจจะเป็นการกินอาหารมากไป นะครับ หรือว่าการติดเชื้อแบคทีเรีย นะครับ ซึ่งเข้าไปทำลายนะครับ ระบบการขับถ่ายระบบภายในของลำไส้ของกบนะครับ ซึ่งทำให้กบขับถ่ายไม่ได้นะครับ ท้องก็จะบวมนะครับ สังเกตสีอย่างนี้นะครับ สีที่ออกดำๆมานะครับ บนผิวหนัง ก็คือกบเริ่มจะป่วยแล้ว แล้วก็อีกลักษณะอาการหนึ่งก็คือนะครับ เวลาเราไปดูกบนะครับ ท้องกบนี้นะครับ จะเริ่มบวมนะครับ สังเกตได้ยังไงนะครับ ก็ไปจับดูนะครับ จับดูบริเวณท้องเนี่ย นะครับ ก็จะมีแต่ลม นะครับ อันนี้นะครับ เป็นกบตัวผู้นะครับ ไม่ใช่กบตัวเมียนะครับ เป็นกบตัวผู้ แต่ว่าท้องนี่เหมือนกบตัวเมียเลยนะครับ นั่นก็คือภายในนะครับ มีแต่ลมนะครับ ก็เป็นลักษณะของการท้องบวมนะครับ ก็เลยแยกออกมาไว้นะครับ เพื่อ นะครับ สังเกตอาการโรคนะครับ แต่ก็มีบางตัวนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ แยกออกมาไม่นาน นะครับ เป็นท้องบวมนะครับ ไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ เป็นท้องบวมภายในนะครับ ตอนนี้ยังแข็งอยู่เลย นะครับ ท้องบวมภายในมีแต่ลมนะครับ อาจจะเป็นหนึ่ง กินอาหารมากไป นะครับ ก็เลยทำให้ท้องอืด นะครับ หรือติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ตัวนี้ตายแล้วนะครับ เป็นกบที่ตายแล้ว แยกออกมาไม่นานนะครับ ก็มีลักษณะการแบบนี้นะครับ ก็คือตายแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ บนผิวหนังนี้จะมีรอยช้ำนะครับ เป็นคล้ำๆนะครับ ส่วนแผลที่อื่นนะครับ ไม่มีนะครับ ตามตัวก็จะเป็น รอยช้ำเขียวแบบนี้ ครับในเมื่อ เราแยกออกมาก็จะกักตัวไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ากบตายเราก็จะเอาไปฝังนะครับ เพื่อเป็นการ ทำลายเชื้อโรคนะครับ ส่วนบ่อเราก็จะทำความสะอาดนะครับ โดยการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ จะใช้ ด่างทับทิมนะครับในการฆ่าเชื้อนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือกบรักษาไม่หายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นโรคก็คือรักษายากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตายนะครับ เราก็เลย เอามากักบริเวณไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดบ่อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับวิธีนะครับในการแยกกบออกมากักตัวไว้สำหรับกบที่เป็นโรคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ